รวมข่าวฮอตประเด็นร้อนประจำวัน เริ่มต้นกับนักแสดงหนุ่มเกรทวรินทรที่ถูกจับตามองว่าเจ้าตัวซุ่มจีบสาวอแมนด้าหรือเปล่า เนื่องจากมีรูปที่ทั้งคู่ไปกินข้าวกับผู้ใหญ่ช่อง โดยเกรทยืนยันว่าไม่ได้จีบแค่ไปทานข้าวกันปกติ ยอมรับว่าอีกฝ่ายสวยมาก ตอนแรกที่เจอก็แอบเขินแต่ตอนนี้ไม่เขินแล้วข้ามมาที่สาวแมนด้าที่เจ้าตัวออกมายืนยันอีกเสียงนะคะว่าหนุ่มเกรทวรินทรไม่ได้จีบยอมรับสนิทกันแค่พี่น้องร่วมช่องเท่านั้น ส่วนสถานะตอนนี้ก็โสดสนิทหลังประกาศไปก็ไม่มีใคร DM มาหาเลย ปิดท้ายกันที่นักแสดงสาวมินพีชญาที่ทำเอาแฟนคลับกรี๊ดเฮลั่นนึกว่าจะมีข่าวดี เมื่อทางด้านแฟนหนุ่มได้เซอร์ไพรส์ซื้อแหวนเพชรเม็ดใหญ่ให้ในวันเกิดโดยสาวมินเปิดเผยว่าวันนั้นก็แอบตกใจและก็ตื่นเต้น
ดิฉันเห็นกล่องแหวนตกใจ
ก็นึกว่าเขาจะขอแต่งแต่สรุปของขวัญวันเกิด ส่วนตัวไม่ได้คาดหวัง เชื่อว่าไม่ใช่เร็วๆนี้ เพราะยังถ่ายละครอยู่ ถ้าเกิดจะจัดงานแต่งจริงๆคง plan ไว้2ที่คือที่ขอนแก่นและกรุงเทพมหานคร